ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะ เป็นดวงความรักค่ะ ของชาวราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์แล้วก็มังกรค่ะ สำหรับชาวราศีธาตุดินเราก็ได้แบ่งเป็นแบบตะวันตก สามารถเลือกดูได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีเลยค่ะ ดวงความรักในวันนี้นะคะ เราก็มาในหัวข้อวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ มาดูว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ มีทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยค่ะ ก่อนอื่นมาเริ่มกันที่คนโสดเลยค่ะ สำหรับดวงความรักของคนโสดนะคะ ขอเช็คพลังงานในอดีตนิดนึงค่ะ ว่าที่ผ่านมาความรักของคุณนั้นพบเจออะไรกันมาบ้างนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ดูว่ามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในความรักความสัมพันธ์มานะคะ บางคนจะเริ่มต้นกับชาวราศีธาตุลมก็ได้ค่ะ เป็นคนที่มีอายุมากกว่านะคะ เป็นคนที่สวยดูดี แต่ว่าอาจจะดูดุนิดนึงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบพูดจาอะไรเด็ดขาดนั่นเองค่ะ บางคนนะคะก็เป็นฝ่ายชายได้ค่ะ แต่จะมีลักษณะนิสัยแบบที่กล่าวมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แอบคบหรือว่าแอบพูดคุยกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่พูดคุยกันแบบปกติเนี่ยแหละค่ะ บางคนพบเจอกันผ่านการเดินทางหรือว่าเป็นรักทางไกลได้นะคะ มีการพูดคุยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณเองก็รู้สึกดีนะคะ กับคนคนนี้ค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ในปัจจุบันกันบ้าง ตอนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะ ทั้งคู่มีการพูดคุยกัน แล้วก็พูดคุยถึงการสร้างอนาคตร่วมกัน บางคนคิดวางแผนที่จะทำธุรกิจนะคะ หรือว่ามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการปรึกษาในการทำธุรกิจได้ด้วยค่ะ ความรักครั้งนี้ไม่ได้เป็นความรักที่กดดันกันนะคะ เป็นความรักที่ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็คุณทั้งคู่ดูเหมือนว่ามีเป้าหมายหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกัน หรือว่าเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตคล้ายๆกันก็ได้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะหลังจากที่ได้พูดคุยหรือว่าบอกกันแล้วอะ ทั้งคู่จะเป็นกำลังใจให้กันหรือว่าร่วมกันสร้างอนาคตไปด้วยกันนั่นเองค่ะ มาดูทิศทางความรักความสัมพันธ์ในอนาคตกันบ้างนะคะว่าในอนาคตจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ ในอนาคตในความสัมพันธ์นี้นะคะ หนึ่ง เอ่อ ในช่วง สิบห้า วันนี้จะยังไม่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการคบหานะคะ หรือว่าความสัมพันธ์อาจจะสะดุดไปนิดนึงนะคะ มีการเบรกความสัมพันธ์ไป แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้เรากลับมาย้อนคิดนะคะว่าเขาดูแล take care เราจริงไหม แล้วเขาก็ใส่ใจความรู้สึกเราหรือเปล่า จริงๆแล้วชาวราศีธาตุดินนะคะ เป็นคนที่ชอบคนที่ take care ดูแล แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน หรือว่าเรื่องความรู้สึกจิตใจก็ตามค่ะ ตัวคุณเองชอบคนที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจได้ว่าสามารถคบกันแล้วไม่มีปัญหา หรือว่าวางอนาคตกันไปได้ยาวๆค่ะ เพราะว่าคุณนะคะ ชาวราศีธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่ชอบอนาคตที่มั่นคง แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันสวิงไปมานะคะ ถ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ของคุณและเขาไหมคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจับได้นะคะ เรื่องมือที่สามอะค่ะ มันจะมีการจบปัญหานั้นไปนะคะ กับกรณีที่สองนะคะ ดูเหมือนว่า ก่อนหน้านี้คุณมีความสุขมากๆเลย ในการคบหาพูดคุยกับเขา แต่หลังจากนั้นอ่ะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด หรือว่าผิดหวังกับเขา จนเราหยิบยื่นคำขาดออกไปนะคะ ว่าทำได้หรือไม่ได้ บางคนเนี่ยหยิบยื่นว่าควรจะจบความสัมพันธ์นี้ได้แล้วด้วยซ้ำไปค่ะ ถ้าอยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูเหมือนว่าถึงจะจบแต่ก็เป็นการไม่ได้ตัดขาดกันนะคะ มันก็จะมีการงอนง้อหรือว่าพูดคุยกันมาเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่มีการงอนง้อพูดคุยกัน ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่ามีการขัดแย้งในความสัมพันธ์ หรือว่าต้องปรับตัวเยอะพอสมควร เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ลักษณะบุคลิกแตกต่างกันนะคะ ทำให้ต้องปรับตัวเยอะนะคะ คุณจะไม่ได้โสดแบบโสดสนิทนะ คุณจะมีคนคนนี้แหละเข้ามาอยู่ในชีวิตเรื่อยๆ แล้วก็ได้พูดคุยกันเรื่อยๆนะคะ มาดูความคิดความรู้สึกของทั้งคู่ คนทั้งคู่นะคะ ว่าตอนนี้คิดแล้วก็รู้สึกยังไงต่อกันบ้างค่ะ ขอเริ่มที่ชาวราศีธาตุดินก่อนนะคะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ ในตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่คนเดียวนะคะ รู้สึกว่า อยู่กับเขาแล้วมันทะเลาะกันบ่อย มันปรับตัวกันบ่อย บางคนก็มีปัญหากันด้วยนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะถอยออกมาก่อนดีกว่า ขออยู่คนเดียวเงียบๆ ขอตกตะกอนอะไรกับตัวเองก่อน ยังไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรในเร็วๆนี้อะค่ะ มาดูฝ่ายเขากันบ้างนะคะ ว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราค่ะ สำหรับตัวเขาเองนะคะ เขาอยากจะพูดคุยกับเรานะ อยากจะส่งข้อความ อยากจะสื่อสารค่ะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ด้วยซ้ำไปนะคะ ตัวเขาเองก็รู้ค่ะว่าตัวคุณกับเขาทั้งคู่อะ มันต้องใช้ความพยายามมากในการปรับตัวเข้าหากัน แต่ว่าเขาอะอยากจะบอกเราว่าไม่อยากจะจากเราไปเลย รู้สึกว่าเขายึดติดกับเราอะค่ะ เขาอยู่กับเราแล้วเขาชอบนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้ความพยายามมากในการปรับตัวเท่านั้นเองอะค่ะ ถ้าอยากจะบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ถึงเวลาเหมาะสมนะคะ ที่จะพัฒนาไปด้วยกันนะคะ ดีไม่ดีนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้พบเจอกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ คนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าอายุเท่ากันก็ได้ค่ะ เป็นคนที่น่ารักนิสัยดีนะคะ เข้ามาในชีวิต แล้วก็เขาอ่ะจะทำให้คุณหวั่นไหวนะคะ ตัวคุณเองอ่ะก็จะรู้สึกว่าควรจะเลือกใครดี หรือว่ามีการลังเลนะคะว่า เราควรจะจบกับคนเก่าไปเลยไหม เราเริ่มต้นใหม่ดี หรือว่าควรจะคบกันไปทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นมานะคะ ถ้าอยากบอกอะไรไหมคะ ถ้าชาวราศีธาตุดินอยากจะประสบความสำเร็จในความรัก อยากแนะนำอะไรบ้างมาดูกันค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่า หนึ่งอะค่ะ เราควรจะคบกับใครที่รักเราจริง แล้วก็หวังดีกับเราจริงๆนะคะ ลองสังเกตดูนะคะว่าคนไหนอะค่ะ ที่รักเราจริงๆ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เราจิตใจมันสงบอะ ไม่ใช่โกรธตลอดเวลา หรือว่าหงุดหงิดตลอดเวลานะคะ ถึงแม้คุณทั้งคู่อะค่ะ จะไม่ได้พูดคุยไม่ได้สื่อสารกัน แต่ต้องทำให้คุณรู้สึกมั่นใจเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ทำให้คุณนะคะสามารถโฟกัสงาน แล้วก็พัฒนาตัวเองไปได้นะคะ ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณรู้สึกเหงา แล้วก็โดดเดี่ยว แล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนั้นถึงจะเป็นคนที่ใช่ หรือว่าคนที่เราควรจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะ ในสามเดือนเร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบคู่แท้ หรือว่าคนที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ของเราค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของคนโสดค่ะ ไปต่อกันที่คนมีคู่เลยนะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ เรามาดูกันค่ะว่า สิบห้า วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานในอดีตนิดนึงค่ะว่าที่ผ่านมาความรักพบเจออะไรกันมาค่ะ สำหรับเรื่องราวในอดีตของคุณนะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะ พบเจอคนที่ใช่ คนที่คุณรักมากๆแล้วนะคะ ตัวคุณเองรู้สึกว่าไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องควบคุมอะไรเลยนะคะ คุณรู้สึกว่ามันสบาย แล้วคุณก็เป็นอิสระด้วยนะคะ ในขณะที่เขา ในขณะที่คุณน่ะได้คบกับเขา คุณก็ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ดี แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ บางคนนะคะ พบเจอกับชาวราศีธาตุไฟได้ด้วยค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มาดูกันค่ะว่าแล้วความรักของคุณทั้งคู่ในปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงค่ะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะคะ ตอนนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุดินคิดถึงเรื่องความมั่นคงมากขึ้นนะคะ อยากจะมีเงินเยอะขึ้น บางคนอยากจะสร้างบ้าน อยากจะซื้อบ้านซื้อรถได้ด้วยค่ะ คุณขยันมากๆเลยนะคะ อยากจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน อยากจะวางแผนอนาคตไปด้วยกันนะคะ บางคนนะคะ ถ้าเป็นรักทางไกลเนี่ย คุณวางแผนที่จะไปอยู่กับเขาด้วยนะคะ มาดูทิศทางความสัมพันธ์ในอนาคตกันบ้างค่ะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ความรักจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ สำหรับความรักนะคะในอนาคตเร็วๆนี้ค่ะ โดยเฉพาะใน สิบห้า วันนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะพูดคุยหรือว่าตกลงกันอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้ความรักนะคะ มันแน่นแฟ้นมากขึ้น บางคนข้ามสเต็ปนะคะ เป็นการแต่งงานหรือว่าขอแต่งงานได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่พูดคุยอยู่ตอนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะพูดคุย แล้วก็มีการคบหากันตกลงคบหากันนะคะ เป็นข่าวดีนะคะที่จะมาในเร็วๆนี้ค่ะ ในช่วงปลายเดือนได้ค่ะ ขอดูกันบ้างค่ะว่าใน สิบห้า วันนี้ความรักของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใน สิบห้า วันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะมีการพูดคุยตกลงกันอะไรบางอย่าง บางคนจดทะเบียนสมรสกันด้วยก็มีนะคะ แต่ดูเหมือนว่า ชาวราศีธาตุดินนะคะ ได้เดินออกมาจากสถานการณ์ที่คุณไม่พอใจ แล้วก็มันเลวร้ายสำหรับคุณนะคะ คุณอยากจะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดี แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขนะคะ โดยไม่ลังเลเลยค่ะ ใน สิบห้า วันนี้ค่ะ มาดูความคิดความรู้สึกของทั้งคู่ที่มีให้แก่กันบ้างนะคะ เริ่มที่ชาวราศีธาตุดินเลยค่ะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ ก็อยากจะมีความรักที่มั่นคงค่ะ คุณรู้สึกว่าอยากจะมอบอะไรให้กับเขา อาจจะเป็นของขวัญ หรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ ที่แสดงความรักให้แก่กันนะคะ มาดูฝ่ายเขากันบ้างนะคะ ว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเรา ตัวเขาเองนะคะ มีเกณฑ์ที่พยายามจะทำอะไรบางอย่างให้เราพึงพอใจนะคะ บางคนเป็นการวางแผนเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นการที่เอาอกเอาใจคุณนะคะ เขาอยากจะมีทั้งการพูดคุย มีทั้งการส่งความรู้สึกดีๆให้ หรือแม้กระทั่งอยากให้ของขวัญคุณก็ได้นะคะ แต่ดูเหมือนชาวราศีธาตุดินน่ะ จะไม่ค่อยพึงพอใจกับสิ่งที่เขา offer ให้ หรือว่าการที่เขาเอาอกเอาใจเรานะ เป็นเพราะว่าเราอะอยากจะได้อีกแบบนึง แต่เขาอะทำให้เราอีกแบบนึงนะคะ การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือ การบอกเขาหรือว่าบอกใบ้เขาก็ได้นะว่าเราอยากได้อะไร หรือว่าอยากได้แบบไหนนะคะ มันก็จะทำให้รักกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ เขาเนี่ยดูดูรักเรามากๆเลยนะคะ อยากจะให้เรารู้สึกดี แล้วก็อยากจะเติมเต็มอะไรใหม่ๆให้กับเราอะค่ะ ถ้าอยากบอกอะไรไหมคะในความสัมพันธ์นี้ใน สิบห้า วันนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าความรักของคุณทั้งคู่อะค่ะ มันค่อนข้างจะมั่นคงอยู่แล้วนะคะ เป็นความรักที่เติมเต็มให้กันและกันนะคะ คุณก็รู้สึกดี เขาก็รู้สึกดีเช่นเดียวกัน บางคนนะถ้าแต่งงานก็คือเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ เป็นการสร้างอนาคตร่วมกัน แล้วก็เป็นช่วงฮันนีมูน เป็นช่วงที่รักกันมากๆเลยล่ะค่ะ มีอะไรที่ไพ่อยากแนะนำนะคะในช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ อยากให้ชาวราศีธาตุดินนะคะ โฟกัสที่ความสุขแล้วก็ความมั่นคงของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของสถานะ สถานะทางสังคม สถานะทางการเงินด้วยนะคะ ไพ่ไม่อยากให้เราเคร่งเครียดจนเกินไปนะคะ เราอะค่ะมีเกณฑ์ที่จะจบอะไรเก่าๆ แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้มันข้ามสเต็ปไปให้ดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะ สิ่งที่อยากจะให้เราลดหรือว่ามองข้ามไปก็คืออีโก้ของตัวเองนะคะ เราทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็มุ่งหน้าพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีธาตุดินนะคะ หลังจากที่แต่งงานหรือว่าคบกับคนนี้ไปสักระยะนะคะ ตัวคุณเองอ่ะจะมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น แล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ บางคนนะคะไม่ต้องรอนานเลยนะคะ ใน สิบห้า วันนี้อะค่ะ คุณจะมีการเงินที่ดีขึ้น บางคนได้รับเงินก้อนได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักนะคะของชาวราศีธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรใน สิบห้า วันนี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี หน้าของพวกคุณนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ